สวัสดีครับพี่น้อง เกษตรอีสานคนรักป่า พ้อกับพี่น้องเลยครับ นี่พาพี่น้องมาเบิ่งข้าวโพดอีกแปลงหนึ่งนะครับ เพิ่นเพิ่งปลูกนะครับ ได้ประมาณจะเข้า 2 อาทิตย์แล้วครับ ปลูกหลายกันครับแปลงนี้ครับ นะครับ พามาเบิ่งว่าเพิ่นปลูกถี่ปลูกห่างส่ำใดนะครับ แปลงนี้นะครับ น้องเบิ่งระยะเพิ่นนะครับ ประมาณ 60 ถึง 70 นะครับ นี่คือระยะห่างระหว่างแถวนะครับ อันนี้ระยะห่างระหว่างต้นนะครับ ก็ค่อนข้างประมาณคืบหนึ่งนะครับ ประมาณ 7 เขี้ยวนะครับ เพิ่นปลูกมานะครับ แต่ว่าแปลงนี้หญ้ากำลังขึ้นหลายแฮงครับ พี่น้องสังเกตดูครับ หญ้าแบบหลายแฮงนะครับ เพิ่นก็บ่ทันได้ฉีดคุมนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นคงจะมาฉีดยาคุมหญ้านะครับ ข้าวโพดนะครับที่เพิ่นปลูกอยู่นี่นะครับ ดินก็บ่ได้เสมอนะครับพี่น้อง เพิ่นปลูก ดินมีสูงมีต่ำนะครับ เพิ่นจะปลูกตามแนวขวางนะครับ จะเป็นแถวไปสุดเลยครับ ประมาณ 4-5 ไร่นะครับ สุดเลยนะครับ การปลูกของเพิ่นนะครับ ตัวนี้เป็นข้าวโพดพันธุ์แปซิฟิกนะครับ 339 นะครับ ที่เพิ่นปลูกอยู่นี่ ลักษณะต้นมัน ต้นนี้เพิ่นเฮ็ดระบบน้ำสปริงเกอร์นะครับ ตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้เดินระบบน้ำนะครับ เพิ่งปลูกใหม่ๆ นะครับ นี่เพิ่นเจาะน้ำไว้เรียบร้อยแล้วครับ เอาซัมเมอร์มาใส่นะครับ วางลายวางท่อเมนนะครับ จั่งสิเอาระบบน้ำสปริงเกอร์มาใส่นะครับ เกิดดีกว่าเพิ่นอยู่ครับ บางหลุมก็สองต้นก็มี ต้นหนึ่งก็มีนะครับ ฝนตกมาใส่พอดีนะครับ ก็เลยได้อานิสงส์จากน้ำฝน แต่ว่าเพิ่นจะเฮ็ดเป็นร่องนะครับ ไว้ทางขอบมัน คือฝนตกมาก็มันสิไหลมาอยู่ขอบมันนะครับ นะครับ ก็เฮ็ดแบบง่ายๆ กันครับ แปลงนี้นะครับ ดินมันก็บ่ได้เสมอปานใดครับ มีสูงมีต่ำนะครับ เอารถไถมาไถแล้วก็ตี ตีแล้วก็ปลูกเลยนะครับ ตัวนี้ การเกิดก็นี่ครับ ก็ยังหม่องนี้ก็เว้นว่างไว้นะครับ ก็สิมีหม่องบ่เกิดบ้างนะครับ เป็นหลุมสองหลุมนะครับ ก็บ่ถือว่าเสียหายแฮงนะครับ ไผสิปลูกช่วงนี้ก็โอเคครับ หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องก็ไถเลยครับ ไถตากไว้ คือเพิ่นนะครับ ตากไว้ พอมันสิมันหมาดแน่แล้วก็มาปลูกเลยนะครับ เตรียมดิน เตรียมปุ๋ย รองพื้น เตรียมขี้ไก่นะครับ สำหรับพี่น้องที่ปลูกฤดูกาลนี้นะครับ แต่ว่าพี่น้องต้องเตรียมวางแผนดีๆ นะครับ การป้องกันพวกวัชพืชนะครับ ที่มันจะเกิดตามมานะครับ ถือว่าค่อนข้างหลายครับ อันนี้เป็น กิ่งหญ้า พวกฟอดน้ำพวกหยังนี่ครับ ที่มันขึ้น ปกติต้นนี้หม่องนี้ก็เป็นคล้ายๆ ว่าเป็นนาเก่าเพิ่นนะครับ เพิ่นก็มาปรับเปลี่ยนนะครับ ปลูกข้าวโพดนะครับ เบิดเลยนะครับ ข้างๆ เพิ่นก็เฮ็ดข้าวนะครับ ข้างเพิ่นก็เฮ็ดข้าว แต่ว่าแปลงนี้เลือกที่จะเฮ็ดข้าวโพดนะครับ ฝั่งติดกันพุ้นก็เป็นมันนะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนไปนะครับ ตามสถานการณ์นะครับ เบิ่งแถวที่เพิ่นปลูกครับพี่น้อง บ่ได้ซื้อกันนะครับ เพิ่นก็สิเอาแบบรถเครื่องปลูกยู้นะครับ มันก็สิเอียงไปเอียงมาก็บ่เป็นหยังนะครับ แต่ว่าภาพรวมมันก็เกิดได้อยู่นะครับ บริหารจัดการง่ายครับ ถ้าเฮ็ดแปลงใหญ่ๆ จั่งซี้นะครับ เวลาฉีดยาใหญ่ขึ้นมา ฉีดฮอร์โมน เราก็สามารถใช้โดรนได้ครับ เพิ่นมาบินให้ครับ สะดวกสบาย เดี๋ยวให้มันใหญ่กว่านี้อีกหน่อย เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่ามันสิงามบ่ครับ นี่เห็นบ่ครับ ทางขอบมันหม่องนี้ น้ำมันมาหงอยู่นี่นะครับ ฝั่งนี้มันจะเหลืองนอนเลย หม่องติดร่องน้ำ น้ำขังมันนะครับ มันจะเหลือง เพราะข้าวโพดบ่มักน้ำหลายนะครับ คันน้ำขังมันหลาย มันก็น้ำเหยียบมัน มันก็เฮ็ดให้บ่งาม นี่ก็ถ่ายตัวอย่างหนึ่งครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เป็นแนวทางสำหรับไผสิปลูกนะครับ ตัวนี้เพิ่นเป็นแถวเดียวนะครับ บ่แม่นแถวคู่นะครับ แถวเดียว แต่ว่าเพิ่นปลูกประมาณใน 65 ถึง 70 นะครับ ระยะมันนะครับ ก็งามอยู่ครับ ปลูกระยะส่ำนี้นะครับ พี่น้องก็ไปเบิ่งว่าเฮาสิเอาระยะส่ำใดจั่งสิเหมาะกับแปลงเฮานะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายตัวอย่างแปลงแต่ละแปลงที่เพิ่นกำลังปลูกใหม่ ให้พี่น้องได้เปรียบเทียบนะครับ ว่าแบบใดมันจั่งสิเหมาะกับไอ้แปลงของพี่น้องนะครับผม โอเคครับ มื้อนี้พ้อพี่น้องส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ